สวัสดีครับวันนี้ลุงตี๋ตะวันแดงนะครับมาติดตามดูผลงานนะครับสารย่อยสลายตอซางฟางข้าวตาคู่หูเกษตรตองแปดนะครับ ที่จังหวัดลพบุรีแปลงนาของป้าสมควรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหมักไป11วันย่ำไป3รอบ วันนี้กำลังลูบเพื่อวันสุดท้ายเดี๋ยวดูว่ามีอะไรให้เห็นบ้างนะครับ
อ่ะ ดูกันเลยค่ะ
อันนี้นะครับ
โอ้โห
นี่ที่เห็นนะครับ
ทุกคน
เห็นไหมครับขี้ดี
ทุกคน
ลอยขึ้นมาจากที่มันโดนย่อยหมดนะครับ นี่ครับ
นี่ค่ะ
เนี่ยดูเต็มหมดเลยครับข้าวลีด เม็ดหญ้านะครับ
โอ้โห เหลืออะไรมั่งไหมลุง
ลอยหมดเลย เดี๋ยวดูเม็ดแดงเม็ดนี้นะครับ
นะคะ
นี่ครับเป็นน้ำนมไปหมดแล้ว
เละเลย เละเลย
ใช่
โอ้โห
นี่นะครับ
ขนาดนี้เลยเหรอ
นี่ครับเนี่ย เป็นน้ำกะทิเลยครับเนี่ยเม็ดข้าวนะครับ ก็ดินนะครับ
สุดยอดเลยเนาะลุง
เนี่ยดูดินนะครับเมื่อกี้ถามป้าแล้วป้าบอกดินเป็นวุ้นดีนะครับ
ดูค่ะทุกคน
นี่ครับ
ป๊าด
เปื่อยหมดเลยครับฟางนะครับ
เปื่อยยุ่ยเลย
ฟางเปื่อยหมดเลยครับ
แล้วดูเขาดีดเขาเด้งข้าวปนเนาะลุงเมล็ดหญ้าวัชพืช
เนี่ย ลอยหมดเลยเมล็ดหญ้าลอยขึ้นมาหมดเลยครับ
โอ้โห
นี่ครับ
ทุกคน
เม็ดแดงๆไม่มีอะไรเหลือหมดแล้วครับเนี่ยเปื่อยเนี่ยนะครับเป็นนมหมดเลยครับเนี่ย
ป๊าดขนาดนี้เลยเหรอ เป็นน้ำนมหมดเลย
ใช่ขาวเป็นน้ำนมหมดแล้วครับ
โอ้โหลุง
นี่ครับคือ ประสิทธิภาพของตัวตองแปดเรานะครับย่อยดีนะครับนี่ดินก็เหลวดีนะครับ
นี่ค่ะผลงาน
นี่ครับ กำจัดข้าวดีดนะครับ ตัวตองแปดเรานะครับเห็นผล 7-80% อยู่ที่การกระทำนะครับการย่ำการรักษาระดับน้ำนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าย่ำได้มากรอบเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับแล้วก็น้ำให้อยู่แบบให้
ยิ่งลดเยอะ ให้เลี่ยเลี่ยดิน
ลมพัดผ่าน ให้ลมพัดผ่านนะครับแบบไม่ติดนะครับอันนี้ก็
นี่ค่ะ
ความเข้มข้นก็จะอยู่คงเดิมนะครับ
แล้วคุณจะเห็นผลงานแบบนี้เลยค่ะ
ใช่เนี่ยดูฟาร์มลอยขึ้นมานะครับลอยขึ้นมา
นี่ค่ะ อันนี้คือ
ลอยมาหมดเลยครับเนี่ยเมล็ดหญ้า
โอ้ย
เนี่ย มันดำหมดเลยครับ
มันเยอะแยะเลยเนาะลุง
มันโดนย่อยจนดำไปหมดเลยครับ
ไม่เหลืออะไรแล้วเนาะแบบนี้
ครับ
ตายแน่ๆ ข้าวดีตายแน่ๆ
ตายครับ นี้ข้าวดีข้าวเด้งข้าวหางหญ้าวัชพืชนะครับไม่เหลือนะครับโดนย่อยหมดเลยเนี่ยฟางก็เหลือแต่เปลือกนะครับ
เหลือ แต่ซาก
ใช่ย่อยหมดเลย ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็มาติดตามดูผลงานนะครับแล้วก็ฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับเกษตรกร ที่มีปัญหาข้าวดีดข้าวหางข้าวเด้งนะครับข้าวป่าข้าวอะไรก็แล้วแต่คือข้าวดีดทั้งนั้นนะครับ ตัวตองแปดเรานะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเราพร้อมดูหน้างานแล้วก็ให้คำแนะนำยันพื้นที่เลยครับ
เอาอยู่ ค่ะ
ติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ค่ะ ฝากผลงาน ฝากติดตามผลงานด้วยนะคะ คู่หูเกษตรตอง8ค่ะ ช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดนะคะ
ครับผม
ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังค่ะ แล้วท่านจะได้ผลงานที่ดีเยี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ